เจ้าของแบรนด์ Monster Energy ที่ครองส่วนแบ่งตลาดเครื่องดื่ม ชูกำลังโลกระดับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์และยังเติบโตแรงต่อเนื่องจากเมกะเทรนด์ Energy Drink Healthy Lifestyle สวัสดีเพื่อนเพื่อนนักลงทุนทุกคน เรามาจากบริษัทหลักทรัพย์ SBI Thai Online จำกัดหรือสบายตก ที่เราจะมาเจาะลึกหุ้นอเมริกาหุ้นที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือบริษัท Monster Beverage Corporation และสิ่งสำคัญที่นักลงทุนควรรู้ หุ้นอเมริกาเหล่านี้เพื่อนๆสามารถซื้อขายหุ้นแบบเศษหุ้นได้ง่ายๆ Monster Beverage เป็นบริษัทเครื่องดื่มสัญชาติอเมริกันโฟกัสหลักที่เครื่องดื่ม ชูกำลังภายใต้แบรนด์ Monster Energy Reign Burn เอ็น โอ เอส Predator และอื่นๆ เดิมเริ่มจาก Hansen S Juice ก่อนจะรีแบรนด์เป็น Monster Beverage ในปี สองพันสิบสอง ปัจจุบันถือเป็นหนึ่งในผู้นำตลาดเครื่องดื่ม ชูกำลังโลกเป็นหุ้นอยู่ในดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บริษัทร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับ The Coca-Cola Company โดย Coca-Cola ถือหุ้นประมาณ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์และเป็น Preferred Global Distribution Partner ทำให้ Monster ใช้เครือข่าย bottler ของโค้กในหลายประเทศ และ Monster กลายเป็น Exclusive Energy Play ของโค้กในพอร์ตเครื่องดื่มอัดลม โดยส่วนแบ่งทางการตลาดเครื่องดื่มชูกำลังมีการแข่งขันดุเดือดขึ้นทุกปี Red Bull ยังครองแชมป์ส่วนแบ่งตลาดโลกราวๆมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Monster เกาะกลุ่มผู้นำด้วย Market Share ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และดาวรุ่งอย่างเซลเซียสกำลังเร่งเครื่องแย่งส่วนแบ่งตลาดอย่างเอาจริงเอาจัง โมเดลธุรกิจโครงสร้างรายได้โมเดลธุรกิจเน้นพัฒนาแบรนด์และสูตรเครื่องดื่ม ชูกำลังผลิตใช้เครือข่าย จัดจำหน่ายของโค้กและดิสทริบิวเตอร์รายประเทศ รายได้แบ่งเป็น สี่ กลุ่มหลักหนึ่ง Monster Energy สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน Drink Segment สัดส่วนประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ของยอดขายปี สองพันยี่สิบสี่ สอง Strategic Brand Segment ประมาณ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สาม Alcohol Brand Segment ประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ สี่ Another Segment ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์อัปเดตล่าสุดแนวโน้มเติบโตปี สองพันยี่สิบสี่ ยอดขายรวมราว เจ็ดจุดสี่เก้า พันล้าน ดอลลาร์กำไรสุทธิประมาณ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สะท้อน margin สูงในธุรกิจเครื่องดื่มแบรนด์ ด้านผลิตภัณฑ์บริษัทยังออก flavor ใหม่ และขยาย Geographic Footprint อย่างต่อเนื่องเช่น รส juice Monster Bad Apple ที่ดังในยุโรปถูกนำเข้า ยู เอส ช่วงปลาย สองพันยี่สิบห้า หนุนยอดขายกลุ่ม juice Monster และขยายฐานลูกค้าใหม่ๆ demand เครื่องดื่มชูกำลังทั่วโลกยังเติบโต สอง หลักต่อปีในบางตลาด Monster ครองส่วนแบ่งระดับ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์และเป็นผู้นำเหนือ Red Bull เช่น ในสเปน และมีส่วนแบ่งราว สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในตลาด ยู เอส เป็นอันดับ สอง รองจาก Red Bull อย่างไรก็ตามส่วนแบ่งรวมของ Duopoly Red Bull บวก Monster ใน ยู เอส ลดลงจาก เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เหลือประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เพราะแบรนด์ใหม่อย่าง Celsius Ghost เดลนิโตเร็วขึ้น มุมมองปัจจัยพื้นฐานราคาเป้าหมายหุ้นเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดเก้าห้า ดอลลาร์ โดยมีนักวิเคราะห์ สิบสี่ คน จากทั้งหมด ยี่สิบห้า คนที่ให้คำแนะนำ buy ปัจจุบันหุ้นมี พี อี Ratio อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม เท่า โดยมีมูลค่า Market Capitalization อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสอง พันล้านดอลลาร์ อัตรากำไรขั้นต้นและอัตรากำไรสุทธิโดดเด่น Net Margin อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับคู่แข่ง เนื่องจากแบรนด์แข็งและใช้ Distribution Partner แทนการลงทุน CAPEX เองมากนัก ฐานะการเงินแข็งแรงมีหนี้สุทธิต่ำ และเงินสดจำนวนมาก มุมมองเทคนิคหุ้น MNST ปัจจุบัน ราคาอยู่ที่ราว เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์หุ้น มีแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนราคาหุ้นทำจุดสูงสุดใหม่ ตลอดในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา โดยในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนราคาหุ้นย่อลงมาอยู่ที่ระดับ หกสิบหก ดอลลาร์ ซึ่งชนกับเส้น เอ็ม ห้าสิบ วัน สัญญาณเทรดในโปรแกรม TradingView ได้สรุปข้อมูล indicator ใช้เป็นมาตรวัดเพื่อแสดงภาพรวมการวิเคราะห์ทางเทคนิคสำหรับกรอบเวลา หนึ่ง day โดยสรุปจาก ยี่สิบหก indicator มีทั้งหมด สิบสี่ indicator ที่ให้สัญญาณซื้อส่วน indicator ที่ให้สัญญาณเป็นกลางมี เจ็ด และสัญญาณขายมี ห้า ปัจจัยความเสี่ยงการแข่งขันสูงขึ้นจากแบรนด์ใหม่ เช่น Celsius Ghost เตือนในดูความเสี่ยงด้าน Regulation Health Position ความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนจากรายได้ที่เติบโตนอก ยู เอส การพึ่งพาเครือข่ายจัดจำหน่ายของโค้ก กลยุทธ์การลงทุนนักลงทุนระยะกลางยาว Monster น่าสนใจในฐานะ Quality Stock เติบโตไปกับทีมเครื่องดื่มชูกำลังทั่วโลกแต่ต้องยอมรับ valuation ที่ค่อนข้างแพง สายเทรดเก็งกำไร ราคาหุ้นทำจุดสูงสุดครั้งใหม่ อาจใช้กลยุทธ์ ซื้อเมื่อย่อในเทรนด์ขาขึ้น และอย่าลืมวาง stop loss ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างหุ้นอเมริกาที่เรานำมาแนะนำให้เพื่อนๆนักลงทุนรู้จักกัน ถ้านักลงทุนที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศสามารถลงทุนได้กับสบายโตหรือเข้ามาดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สบายโต ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม subscribe เพื่อรับการอัปเดตใหม่ๆ จากสบายโต